สวัสดีครับ ผมจาก EVChargerThailand นะครับ จะมานำเสนอสายต่อพ่วง Power Plug 32 แอมป์ของรุ่น EV Charger 32 แอมป์ที่เป็นหัวรุ่น Power Plug นะครับ จะต่อให้ ตัวสาย ทั่วไปจะ ประมาณเมตรหรือเมตร50แต่เราลูกค้าอยากได้ความยาวเพิ่ม เราก็จะมีสายต่อพ่วง อันนี้เส้นนี้ผมทำไว้แค่ 4 เมตร ถ้าลูกค้าสนใจจะเพิ่มยาว หรือจะสั้นติดต่อได้นะครับ ด้วยการที่เราก็จะต่อ จากเมตรหนึ่ง กลายเป็น 4 เมตร เพื่อเพิ่มความยาวของตัวเครื่อง EV นะครับ สามารถ ลาก ไปได้ไกล ไม่ว่ารถจะจอดอยู่ ไกลหรือใกล้อะไร เราก็จะเพิ่มความยาวของตัว ขนาด EV Charger ตัวสาย ได้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อได้ที่ EVChargerThailand 02 530 1613 ครับ สวัสดีครับ